Mamma mi ha detto che devo mangiare questa pizzetta. Adesso la mangio. Buonissima! Sadati cap.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้วันจะมาทำเมนูอิตาเลียนอีกแล้วนะคะ ก็คือมะเขือยาวนะคะ วันนี้วันจะมาทำแบบมะเขือยาวพิซซ่ามะเขือยาวนะคะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นเมนูเด็กๆผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีเห็นไหมคะมะเขือยาววานเหลือลูกนึงนะคะ วานจะทำให้มันหมดนะคะ ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะเสียนะคะ ก็เลยจะเอามาทำให้มันหมดไปเลย ก็มีมะเขือยาวนะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็คือซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีโมซซาเรลล่านะคะ โมซซาเรลล่า แล้วก็ใบกะเพราอิตาเลียนนะคะ บาซิลิโกนะคะ ใบกะเพราอิตาเลียนจะกลิ่นหอมมาก แล้วก็มีออริกาโนค่ะ ก็คือใบออริกาโนนะคะ น้ำมันมะกอก แล้วก็เกลือนะคะ เรามาเริ่มลงมือเลยนะคะ เริ่มจากค่ะ เราตัดมะเขือให้เป็นวงกลมนะคะ วานก็เปิดเตาอบไว้รอแล้วนะคะ ก็ 250 องศา เราจะเอามะเขือยาวนะคะ เข้าไปอบก่อน ตัดประมาณ 1 เซนนะคะ ประมาณนี้ 1 เซนนะคะเป็นตัดเป็นลูกเต๋านะคะ ไม่ใช่นะคะ เหมือนอย่าให้มันขาดนะคะ ทำเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ซอสมะเขือเทศนะคะ ซึมเข้าไปนิดหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เห็นไหม ตัดเป็นตะข่ายแบบนี้ อย่าให้มันขาดนะคะ แค่เราทำเป็นเส้นเฉยๆ เดี๋ยววันจะทำให้ครบหมดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เพื่อนๆทุกคน วานก็หั่นเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบนี้เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาวางบนกระดาษไขเลยค่ะ ที่เราเตรียมจะอบนะคะ เอาน้ำมันโรยก่อนนะคะ เอาน้ำมันมะกอกค่ะ โรยก่อน แล้วก็เอามะเขือนะคะ ที่เราตัดไว้ลงไปนะคะ เอาน้ำมันมะกอกโรยอีกรอบนะคะ
เราก็จะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
ในขณะที่เรารอมะเขือยาวสุกนะคะเราก็มาหั่นโมซซาเลนล่านะคะ มะเขือยาวนะคะเมื่อเราอบ เสร็จแล้วรอ15นาทีนะคะ รอมะเขือยาวเราสุกเราก็จะเอาโมซซาเลนล่าโรยข้างหน้าแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ กลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนผ่านไป15นาทีแล้วนะคะเห็นไหมมะเขือยาวอบเรา ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ตอนนี้เราก็มาโรยเลยค่ะโรย ซอสมะเขือเทศนะคะพร้อมกันเลยค่ะ โอเค เริ่มแรกนะคะแล้วก็เอาซอสมะเขือเทศนะคะ โรยลงไปเลย ประมาณ1ช้อน ชานะคะ โอเค ตอนนี้เราก็มาโรยนะคะ ออริกาโน โรยลงไปเลยนะคะออริกาโน อย่างละหยิบนะคะ แล้วก็โรยน้ำมันนะคะน้ำมันมะกอก โอเค แล้วก็มาโรยโมซซาเลนล่านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้ เราเอาไปเข้าเตาอบนะคะประมาณ3นาทีค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนผ่านไป3นาทีแล้วนะคะเห็นไหม หน้าตา มะเขือยาวพิซซ่ามะเขือยาวเรานะคะก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ แล้วก็จะเอาใบกะเพราอิตาเลียนนะคะ โรยข้างหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแบบนี้นะคะ ง่ายๆ แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ พิซซ่า มะเขือยาวเรานะคะ เห็นไหม ลองหยิบไปทานเลยค่ะ ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อย เราเจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆทุกคน ว่าวานจะมีเมนูอิตาเลียนไหนมาแนะนำอีก วันนี้สวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เช้าเช้า